ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับผม Big Racing Channel และนี่ก็คือเกม GTA V สอนลง mod offline Thailand นะครับผม โอ้ยวันนี้นะครับผมรถที่จะมาสอนลงคันนี้เลยนะครับผม 2019 Ford Ranger Raptor นะฮะ เวอร์ชัน Add-on มี template ให้ด้วยนะครับผม RHD เวอร์ชัน1.0 นะครับผมคันนี้เลย มีคนคอมเมนต์มาในช่อง YouTube ผมนะครับว่าให้ช่วยสอนลงคันนี้พร้อมกับรีวิวให้หน่อยนะครับ เป็นรถแนวออฟโรดนะ ก็โดยรวมก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมคันนี้มาจาก 3D โมเดลนะครับผมเอามาจากเกม Forza Horizon 4 นะครับผมคันนี้เขาก็ <coughs> อัพมา 30 นะครับผมปีนี้นะฮะ ก็เราก็ทำการดาวน์โหลดกันเลยนะครับผมกดดาวน์โหลดไปเลย กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับผม เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จได้ไฟล์นี้มานะฮะ แตกไฟล์มาเลย เดี๋ยวมาดูซินี่ตัวทำ template นะครับผม โอเค มีตัวทำ template มาให้ โอเค เป็นไฟล์แบบนี้มาเลยนะฮะ ในกรณีที่เราเจอไฟล์มาแบบนี้เราไม่มีโค้ดรถ add-on นะฮะ ไม่ยาก นี่เราเห็นชื่อตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เอาไปทำโค้ดมาใหม่ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม เราก็เปิด OpenIV ขึ้นมาฮะ กด Edit Mode Yes ไปที่อัปเดต คูณ64 DLC Pack นี่ เห็นไหมฮะ เราลากลงไปเลย แล้วเราจำไว้ FRR นะฮะ ตัวนี้เราปิดไปก่อน เราย้อนกลับไปที่อัปเดต Update .pf Common Data dlc.xml คลิกขวา edit <coughs> ขออภัยฮะ <coughs> คอแห้งนิดหน่อย พอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะฮะ เราอยากรู้จะเอาโค้ดจากไหนก็เราก็ก๊อปจากโค้ดของเก่านี้มา ก๊อปมาเลย อุ้ย กดผิด ไม่ เดี๋ยว มือลั่นมือลั่นฮะ ขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับผม พอดีกลับมาจากที่งานยังเหนื่อยๆอยู่หน่อยๆนะครับผมเพิ่งกลับมาถึงสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ก๊อปเนี่ยครับผม ก๊อปของ Evo มาก็ได้ครับผม Evo 9 นะฮะ แล้วก็เริ่มบรรทัดใหม่ กดวางไป แล้วเรามาแก้ไขตรง Evo 9 เนี่ยลบออกไปเลยนะครับผม แล้วก็พิมพ์ไป FRR แค่นี้เองฮะ นี่คือโค้ด แก้ไม่ยากฮะ ถ้าเกิดเขาไม่มีโค้ดมาให้ เราก็แค่ก๊อปโค้ดที่เรามีอยู่มา แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงเนี้ย ให้เป็นตามชื่อรถนะฮะ แล้วก็กดเซฟไป แค่นี้เอง แล้วเราก็ย้อนกลับมาฮะ ไปที่คูณ64 DLC แพ็คใหม่ เรามาดูชื่อที่ใช้เสกกันก่อน เพราะว่ามันไม่มี README มาให้เรานะฮะ เราก็มาดูเลยชื่อที่ใช้เสกก็ FRR เหมือนกันนะฮะ นี่โมเดลตัวรถ โอเค ของแต่งน่าจะไม่มีนะ น่าจะเป็นจำพวก Extra นะครับผมใช้เทรนเนอร์ในการแต่ง Extra นะครับผม ก็มันเป็นรถจากของ Forza ซึ่งคันนี้ที่ผมเล่นเกมใน Forza Horizon 4 คันนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดมันไม่มีไอ้นี่ให้เราเลยฮะ ไม่มีของแต่งให้เราแบบให้เลือกเยอะแยะขนาดนั้น อ่าฮะ ส่วน template เรามาดูหน่อยซิ สงสัย template ก็น่าจะเป็นชื่อ template เลยนะฮะ ทีนี้เราก็ไม่ยากครับผม เราก็กด import เข้ามาก่อน เพราะว่าไอไฟล์ที่เขาให้เรามาน่ะ ทางคนที่ว่าเขาอัปโหลดตัวนี้ให้เรามา template เนี่ย มันเป็นไฟล์ i อะไรนะ dss หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน ดูได้ปะเนี่ย นี่ครับผม DDS นะครับผม ไฟล์นี้เราไม่สามารถเข้า Photoshop ได้ วิธีการง่ายๆเลย ถ้าเราอยากจะ Open เข้า Photoshop ก็ลากอันนี้เข้ามาก่อน กด Open เข้าไป นะ ลายอยู่ไหนวะเมื่อกี้ ดึงเข้ามาแล้ว อยู่นี่นะฮะ เราไม่ยาก พอเราดึงเข้ามาในนี้เสร็จ เรากด Export จาก OpenIV และเปลี่ยนจาก DDS มาเป็น PNG แนะนำเป็น PNG ดีกว่าฮะ มันจะดีกว่า แล้วเราเสร็จแล้วเราก็กดไปที่เลือกหน้า Desktop หรือจะไว้ไหนก็ได้ แล้วก็กด save ไป แค่นี้เราก็ได้ละ ไฟล์ .png ทีนี้เราอยากรู้ว่าชื่อที่ใช้ของตัวลายเนี่ยมันใช่คำว่า template ไหม เราก็กด save ตัวนี้ไปก่อน ง่ายไหม เราแค่กด save มันไปก่อน อาจจะ save นานหน่อยเพราะว่าไฟล์สีแม่ง 217 ตันนะฮะ ช่องผมเรียวๆหน่อยๆนะครับ ผมมีคำหยาบมีอะไรยังไงก็ อย่าว่ากันนะ <laughs> มันติดเป็นสันดานไปเสียแล้ว แต่ถ้าพยายามหยาบให้น้อยลงนะฮะ เราก็ไปดูว่า template ติดบนรถเปล่า อ๋อไม่ติดฮะ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูหน่อยนะว่าไฟล์ template มันชื่อไฟล์อะไรหรือเปล่า มีเขียนบอกไหม template ไม่มีฮะ แล้วไฟล์ template เอาจังใดนี่ ในคอมเมนต์นะ สักครู่นะครับผม มี template มาให้แต่ template มองไม่เห็นฮะ เดี๋ยวก่อน ทำไม template ไม่ติดฮะ ปกติคือถ้าเราใส่ template ไปถ้าเกิด template ชื่อมันตรงกันเนี่ย มันจะขึ้นเป็นลายไอ้พวกตารางสี่เหลี่ยมของเขาเนี้ย ผม delete ทิ้งแล้วก็ import เข้ามาใหม่ดีกว่า โอเค ขึ้นไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นก็ผมคงอาจจะต้องข้ามขั้นตอนการทำ template นี้ไปนะครับผม ก็ขั้นตอนนี้ก็เซฟนานจริงนะฮะ มาดูกันว่ามันทำลาย skin ได้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่รับปากนะว่ามันทำได้ไม่ได้นะครับผม ไหนลองกดเข้าไปดูใหม่ทีได้เปล่า ไม่ขึ้นแฮะ template Ranger Raptor มีไหมเนี่ย ถ้ามีผมจะได้ลองแก้ไขชื่อให้มันถูกก่อน ปกติมันจะมี list มีมาให้ นี่มันไม่มีนะ ไม่น่าใช่ตรงนี้นะ โอเค ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม หรือว่าชื่อนี้ อันนี้น่าจะเป็นลายคาดรถ อ่ะ ลองดู เดี๋ยวเราexport ตัวนี้ออกไปนะฮะ น่าจะชื่อนี้ ไปที่ ไหนให้ดูซิ เพิ่มก๊อปชื่อตัวนี้มา แล้วก็ลบของเก่าทิ้งไป เปลี่ยนคำว่า template ตรงนี้ออกฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดไหมอุ้ย กดผิด แหมปิดไปก่อนแล้วกัน cancel เพื่อไม่ให้งงเราจะลบ template อันเก่านี้ออกก่อนนะครับผม เมื่อเราลบเสร็จแล้ว เรากด import เข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะฮะ รอบที่3หรือรอบที่4ไม่รู้ นี่เราเปลี่ยนชื่อแล้ว กด open เข้าไปฮะ โอเค กด save อันนี้สำหรับคนที่อยากจะทำ skin นะครับผมก็ตามนี้เลยครับผม แต่ว่าวันนี้ผมแค่สอนให้ดูนะฮะว่าทำยังไงให้ skin มันติดนะ ส่วนที่เหลือทุกคนก็ Photoshop ตัดแปะเอาเองเลยนะครับผม เคยมีคลิปที่ผมสอนทำ skin ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ติดแล้ว โอเคครับผม อยากทำ skin แบบไหนจัดเต็มไปเลยครับผม นี่ก็คือ template skin ของเรานะฮะ ติดแล้ว แต่ทีนี้เดี๋ยวอันนี้ผมลบออกนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ได้สอนทำ Photoshop นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ไหนเอ่ย โอเค เราลบทิ้งไปนะครับผม yes ก็คือทำขั้นตอนก่อนหน้านี้ครับผม ก็คือแก้ไฟล์ชื่อให้มันตรงกันนะฮะ template ก็จะติด พอ template ติดปุ๊บ ก็ Photoshop เราเลยครับ ตัดแปะตามจินตนาการของคุณผู้ชมเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยาก แต่มันจะใช้เวลานาน <laughs> ถึงไม่ค่อยอยากจะทำครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเค เมื่อเราเสร็จทั้งหมดมวลนี้นะครับผมลากไฟล์มาใส่โค้ด DLC ดูวิธีการวาง template แล้วนะฮะ แล้วก็กด Edit Mode ปิดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะฮะผม Let's go เอาแล้วนะครับผมเรามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับ มา ชื่อที่ใช้เสกก็คือ อะไรนะ FRDD นะครับผม FRDD นะฮะผม F ไม่ใช่ FRR ดิ <laughs> ขอโทษครับผม FRR ไม่เบอร์ไปหน่อย <coughs> โดยที่ว่าผมนี้มานี่ผมเซียนทำลายสกรีนนะฮะตอนแรกว่าจะไม่ทำตอนต้นคลิปผลสุดท้ายทำจนได้นะครับผม นี่เดี๋ยวลายสกรีนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมไปโหลดกันมาได้เลย นั่งทำอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผมเห็นแบบนี้ ไป เดี๋ยวเราไปร้านแต่งกันดีกว่าครับผม ว่ามีอะไรให้แต่งมั่ง ไปลอสซันโตสคัสตอมกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าฮะ นั่งเสียเวลาทำลายสกรีนไปตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผม
Whoa! Too close!
มันอดไม่ได้จริงๆฮะรถมันก็สวยอยู่นะงานของฟอร์ซ่ารถมันออกแนวธีมออฟโรดนะฮะ ไม่ทำลายสกรีนออฟโรดก็ดูกระไรอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนเราเข้าร้านแต่งเราเปลี่ยนล้อ mod เป็นล้อออฟโรดกันก่อนดีกว่า ผมก็จำไม่ได้ตอนนั้นผมลงในหัวข้อไหนนะ น่าจะอยู่หัวข้อออฟโรดนะล้อ add-on ขออนุญาตดูสักครู่ครับผม ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงออฟโรด เอาล้ออะไรดีวะแนวออฟโรดออฟโรดเลย อันนี้เป็นล้อ mod นะครับผม อ๋อ ออกแนวแบบปีนเขาออฟโรดออฟโรดนะ อันนี้น่าจะเป็นล้อเดิมในเกมแล้ว อ๋อล้อนี้แล้วกันครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าร้านแต่งกันเลยดีกว่า
What's wrong with her now?
นั่งทำลายสกินนานไปหน่อย มาเรามาดูของในร้านแต่งกันดีกว่าครับผม armor ครับผม 100% เต็ม
This shit, it might stop a missile.
เบรก เครื่องยนต์จัดเต็มไปครับผมแต่ไม่แต่งนะครับผมไฟหน้าซีนอนจัดไปครับ ป้ายทะเบียนนี้ผมเป็นป้ายทะเบียน mod ที่ผมทำลงเสริมเข้าไปนะฮะโหลดมาจาก ไอตัว mod รถนะฮะ นี่ลายสกินพวกนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเองได้นะ มันมีลายสกินที่ต้นคลิปที่ผมให้ดูอยู่ฮะวิธีการลงทับ แต่ถ้าเกิดขี้เกียจทำก็เดี๋ยวเอาลายสกินที่ผมทำให้เนี่ย เอา ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลากลงในไฟล์ .ytd ได้เลยนะครับผมแล้วก็กด save จะโหลดเตี้ยทำไมนะ ไม่โหลดเตี้ยดีกว่า รถออฟโรด
This'll give you some more zip.
นี่ล้อผมละใส่ยางกันกระสุนควันดำซะหน่อย
Man, you mean business.
กระจกมืดนิดนึง รู้สึกว่าคันนี้ของแต่ง <coughs> ทั่วไปในร้านแต่งน่าจะไม่มีครับผมแต่งได้จำพวกสมรรถนะรถ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะ แต่รู้สึกว่ามันจะในร้านจะไม่มีให้เปลี่ยนสีนะ แต่เรามาเปลี่ยนเองข้างนอกผ่านตัวเทรนเนอร์ได้ฮะ แต่ผมจะพามาดูทางด้านของ Extra กันก่อน ผมขอกดออกทั้งหมดก่อนนะ ว่ามีอะไรมั่ง Extra เรามาดูทางด้านของ Extra 2 นะครับผม บังโคลนล้อนะครับผม รถออฟโรดมันของมันต้องมีนะฮะ อันที่3อะไรอ่ะ อันที่3อะไรวะ มองไม่เห็นนะฮะ แต่ก็เราก็ใส่ไปฮะ แล้วก็ Extra 6 นะฮะ roll bar ภายในนะครับผม จัดไปเลยฮะ Extra 7 กันชนหน้านะครับผม แต่ผมไม่ค่อยชอบนะ Extra 9 นี่ <coughs> มีทุกอย่างอะไรนะครับผม 2 เส้นนะฮะ ออกแนวออฟโรดออฟโรด Extra 10 คือฝากระบะท้ายนะครับผม นี่ ถ่ายแนวนี้กันดีกว่าฮะ นี่มียางด้วย เป็นไง เป็นไง แต่มันจะบังป้ายทะเบียนเราหน่อยๆ <laughs> ป้ายแดงซะด้วยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางด้านสีรถกันดีกว่าฮะ เปลี่ยนสีได้ตามปกตินะครับผมผ่านตัวเทรนเนอร์ได้เลย นี่ครับ เฮ้ย สีม่วงก็สวยอยู่นะ นี่ ออกแนวแบบปีนเขาออฟโรดออฟโรดก็สวย เหมาะเหมาะ อ๋อ เอาอันนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราใช้ตัว V stand นะครับผม ยกรถให้มันสูงขึ้นอีกหน่อย ออกแนวออฟโรด นี่ ฐานล้อหน้าให้มันกว้างสักหน่อยนึง ฐานล้อหลังด้วย ออกธีมแบบแนวออฟโรดนะฮะ ยกล้อหน้าขึ้นมาหน่อย ขยายล้อ สัก 80พอให้มันสมมาตรกันนะฮะ โอเค ยางหน้า โอเค 45แล้วกัน ล้อหลังก็45โอเค ไป เราพร้อมไปลุยเขาออฟโรดกันแล้วนะฮะคันนี้ นี่คือหลังจากเราแต่งออกจากอู่มานะครับผม เรายังไม่ได้ทำการใช้เมนูในการโบความเร็วรถนะครับ Ford Ranger Raptor ของแต่งก็มีประมาณนี้ครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นตัว Extra ซะมากกว่า นี่ก็คือมุมมองภายในนะฮะ ก็เป็นงานของทาง Forza Horizon นะฮะ
It's supposed to get really cold tonight.
เดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยน location ไปขึ้นเขากันสักหน่อยดีกว่านะฮะ จะได้รู้ประสิทธิภาพของรถคันนี้นะ เดิมๆว่ามันขึ้นเขาไหวหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้ไปขึ้นเขานานแล้ว
I do. That car is so sexy.
มาคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแล้วกัน ถือว่าผมแถมให้นะฮะ เพราะว่าบางช่วง ผมเองก็ไม่ค่อยว่างทำคลิปด้วยครับผม งานหลักมันเยอะ คลิปนี้ถือว่าผมแถมให้กับคุณผู้ชมนะครับผมที่ยังคงติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจสนับสนุนช่องผมมานะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมา 200 sub นิดๆแล้ว ผมหวังว่าผมน่าจะถึง 1,000 sub ในเร็วๆวัน โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขึ้นเขากันดีกว่าไป Ranger Raptor ขึ้นเขา ไปขึ้นเขากันดีกว่า เดี๋ยวเราปรับ เวลาสักนิดนึง time zone เวลา เอาสักตอน 9 นาฬิกา แล้วก็ท้องฟ้า มีเมฆหน่อยๆ ดูสวยขึ้นมาทันทีเลย แล้วรถเราเงาด้วยนะฮะ ไป ขึ้นเขากันดีกว่า Raptor เดี๋ยวผมมาผิดทาง <laughs> ขออภัยฮะ สงสัยผมคงน่าจะมาผิดทาง หรือเราขึ้นทางนี้ได้เลย ผมก็ไม่ได้วิ่งสู้เขานานแล้วนะ ขึ้นตรงนี้ไหวไหมเนี่ย Raptor มาดูกัน นี่รถเดิมๆนะครับผม ขึ้นเขาไหวไหม เฮ้ยไหวอยู่ฮะ สบายสบาย เราเหยียบตัวอะไรเข้าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่งอะไรได้บ้าง แต่งให้รถเขินหน่อยครับ น่าจะนะ ให้รถเขินๆหน่อยๆเพิ่มความ dark ให้กับรถเรานะฮะ ขึ้นเขาทั้งทีลุย เปิดนะฮะ เพิ่มความ dark ให้กับรถนิดนึง ขึ้นเขากันเลยดีกว่าเราเดินทางกลับครับ เราจะขึ้นไปถึงบนยอดเขาเลยไหมเรามาดูกันนะฮะในคลิปนี้ ก็ระหว่างนี้ก็ ไปกันยาวๆฮะ จัดไป วันนี้นอกจากสอนลง mod รถRanger Raptor 2009 แล้ว ก็พาทัวร์ด้วย พาทัวร์ขึ้นเขาชมวิวนะฮะ เขาลูกนี้จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไหวไหม ไม่น่าจะไหวนะ ขอลองหาทางดูก่อนนะฮะ อาจจะขึ้นแปลกๆพิสดารหน่อยก็ไม่รู้นะมีทางฮะ ไม่ต้องขึ้นพิสดารแล้วเอ้ยเกือบไหลตก
You could be the muse to my passion.
ขึ้นเขาไวนะครับผมอันนี้รถเดิมๆนะเราแทบไม่ต้องโมด้วยเมนูเลยนะฮะ ขึ้นเขาไหวครับผม ยังไหวอยู่ฮะ เกียร์หนึ่งนะลากหน่อยลากเกียร์หนึ่งหน่อยนั่นละ ไหวฮะ <laughs> เพราะเราใส่ล้อออฟโรดด้วยนะฮะเจอภูเขาเจอภูเขา ไหวไหมไหว ยังไหวอยู่นะฮะ กำลังเรือเลยครับผม Ford Ranger Raptor คันนี้แหม่ดีจริงๆเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ราคารถคันนี้ราคาจริงๆมันราคาล้านเท่าไหร่นะผมไม่รู้ราคานะครับ แต่ก็คงน่าจะแพงอยู่เอาเรื่องนะครับผม มา เราขึ้นใกล้ถึงยอดภูเขาแล้วนะครับ อีกนิดหน่อย ภูเขาสูงสุดในเกม GTA V นะฮะ เอ้ยเกือบตกม้าตาย <laughs> โอ้ยเกือบแล้ว ขึ้นมาตั้งนานเกือบตกไปแล้ว ไม่ ยังดีนะคันนี้แต่งเบรกมาแล้วฮะสุดเลย โอ้ ลองดูทางด้านขวาดิครับคุณผู้ชม เฮ้ยมีหมอกสวยนะครับผม เฮ้ยสม แล้วที่เราได้ขึ้นมา บนจุดชมวิวนะฮะใกล้ถึงแล้ว ชมวิวบนยอดเขานะฮะ ได้แล้วครับผมอุ้ยเดียวขึ้นไหวไหมยังไหวอยู่ <laughs> แรงเหลือๆ Ranger Raptor ทางนี้อันตรายมากเลยนะฮะเนี่ย พลาดไปทีนี้ครับผมถ้าเป็นชีวิตจริงผมว่าน่าจะต้องนะ <laughs> บางทีถ้าเกิดอยู่ๆผมหยุดไม่ได้ทำคลิปไปเป็นอาทิตย์หรือว่าครึ่งเดือนนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะงานหลักเยอะมากจริงผมไม่รู้นี่ผมพูดซ้ำ กี่รอบแล้วนะ แต่บอกตรงว่าทำงานหลักเหนื่อยฮะผมทำงานตี 4เลิก 6 โมงเย็นนะบางทีกลับมาบ้านเพลียหลับป้อยเลยครับ เลยไม่มีเวลาว่างทำคลิปนะฮะก็ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคนที่ว่ารอติดตามดูผมทำคลิปรีวิว สอนลง mod หรือว่าทำพวกคลิป GTA V ออนไลน์นะผมเรื่อยเปื่อยตามภาษาคนโสดนะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะทำ EP 4 ขึ้นมานะครับผม เรื่อยเปื่อยตามภาษาคนโสดณ บัดนี้เราก็ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับผม นี่ ถึงแล้วนะครับผมยอดเขา เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงดูกันหน่อยดีกว่าผมยังไม่ได้เปิดดูโชว์ให้ดูภายในกันเลยนะคันนี้ คันนี้ไม่มีเปิดเครื่องยนต์ไม่ได้เหรอเนี่ย โอเคครับผมเปิดประตูได้4บานนะครับผมเครื่องยนต์ไม่สามารถเปิดดูได้นะฮะคันนี้ Ford Ranger Raptor นะฮะ สภาพรถก็จะเละๆหน่อยนะฮะ <laughs> ก็มันก็ไม่มีอะไรให้รีวิวมากมายนะคันนี้เพราะว่ามันเป็นรถของจากเกมของ Forza Horizon หลักๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ว่าเป็นสายออฟโรดอยากจะลงรถคันนี้มาแบบถ่ายรูปนะฮะผมแนะนำเลยคันนี้ ตอบโจทย์ถึงแม้ของแต่งมันจะไม่มีแบบมีนิดๆหน่อยๆแล้วเป็นเอ็กต้านะฮะ แต่ผมบอกเลย รถออฟโรดทุกคันเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะฮะขอเพียงแค่ว่า เราลงสีในสิ่งที่เราชอบฮะเลือกแต่งสีที่เราชอบ ลงล้อออฟโรดลงไปนะฮะ แล้วก็มาปีนบนจุดยอดเขานี่ฮะหรือแนวออฟโรดเขาอื่นๆก็ได้นะครับผม บอกเลยสุดฮะถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอน ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงนะครับผมที่ยังคงติดตามกับผมอยู่ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะฮะมี mod รถคันไหนหรือ mod อันไหนที่อยากจะลงไม่เป็นลองส่งลิงก์ mod นั้นมาให้ผมใต้ description นะครับผมในคอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะฮะถ้าผมมีเวลาว่างผมจะทำการทำคลิปสอนลงให้ดูนะครับ เอาแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบใจในการสอนลง mod และรีวิวรถของผมในครั้งนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย